มันต้องขยายเป็นสิล่ะ เปลี่ยนแปลงชะตากรรมตัวเองต้องเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง ต้องก้าวหน้าข้ามพ้นความยากจนนี้ได้ ต้องข้ามพ้นก้าวข้ามพ้นความยากจน
เสร็จแล้วต้มปลาดีอร่อย
อันนี้ นะ
นี่บ้านพ่อหรือบ้านนี่ก็
ก็อาจจะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่ง
ท่านว่าเลขของมันมาสวย
ครับคือทางเลข
ใช่ ง่าย แต่ก็
วันนี้ปู่เสือก็
มีพวก ย่าปทุมมา
อืม
ย่าปทุมมาปู่ปทุมมี
อืม
เขาเรียกมุนมีเนาะ
ครับ
เรียก มันจะถ้าขึ้นจริงๆมัน17ต้น
อืม
เพื่อนบอกว่าอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วยังไม่มีใครมาทรงเลย ท่านตอนนี้ท่านอยากทำบุญ ถ้าได้เลขของท่านไปแล้ว ก็ เขาเรียกซื้อสารซื้ออะไรให้ท่านหน่อยทั้งสารผลไม้อะไรนะให้ท่านกิน
ศาลนี่เป็นศาลเรือนไทยหรือยังไง
ต้องเป็นเรือนไทยสิ เป็นเรือนไทยนะ
ครับ
ถวายไข่สุกเป็นไข่ไก่ ท่านจะกินหลักเก้าขึ้น
อืม99 999 แบบนี้
ท่านชอบกินอย่างนั้น อะไรนะ อ๋อ719 7ก็เป็น3ได้นะท่านว่า ท่านว่า719ว่าไงอีกนะอย่า กระดิกหูเดี๋ยวนะ แน่นอนนะย่านะผมจะสรุปหวยแล้วนะ7 9 7 1 9 7 1 9 39ล่าง อย่างนี้ใช่ไหมย่า
ขอสรุป
นี่แหละ
ปังๆเลยครับปังๆเลยฮะ
เอาสรุปแล้วนะย่าเอาตัวนี้ใช่ไหม
เอาตัวนี้
ท่านจะเอาสองหลักใช่ไหมถ้าสองหลักโอเค สองหลักของท่านคือ719ข้างล่าง39ข้างบน895นี่นะท่านให้
โอเค
เลขสวยไหม
สวย
สวยครับ
ท่านว่า789มันเต็ม
เต็ม
86นี่สองตัวนะ85ไหม
อืม
อืม
85ไหม
ครับ
อืม
85ไหม
ใช่ครับ
85ไหม
ครับ
ถ้าจะกลับมาตัวเดิมก็เป็น34 35
อืม
แต่ถ้า86เต็ม82เต็ม ถ้า2882นะไม่ต้องทรงกันหรอกมีมาตลอด นะ
อืมครับ
789นี้ <laughs> 13 31ด้วยนะจ๊ะแอม8
789 789
เห็นมันอีกขึ้นมาแล้วนี่3ตัวนี่2ตัว
อืม
ให้สำลีไว้บ้านเป็นของท่าน
ซื้อได้อยู่ครับ
ให้ได้จริงๆนะครึ่งหนึ่งไม่เอานะเต็ม
ขอเต็มๆเด้อตัวนี้นี่
เต็มเด้อ
เจ้ามือห้ามอั้น
เจ้ามือห้ามอั้น
บอกไว้ก่อน
น่ะเห็นไหมของจริงเห็นไหม ว่าใช่ดับเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่เลขของท่าน เห็นไหมดับเองเลยเนาะ เห็นไหมเพิ่นว่าใช่แล้ว
ใช่แล้วเด้อตัวนี้แหละ
เพิ่นให้แค่นี้เพิ่นไม่ให้มาก
ไม่ให้มาก
สองหาง
แค่นี้
แล้วก็ให้ล่าง หอยตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ หอยอันแรกๆอ่ะ
อยู่นอกผมครับ
เบิ้งเอาดีๆให้นักข่าวเบิ้งน้ำ
795 02เด้อ
หอยตัวนั้นแหละ ที่เพิ่นได้เอาขึ้นมาดูดีๆ
สะดุดไม้
ถือไว้เฉย นะครับ
อ๋อ จากคำบอกเล่ากลายมาเป็นตัวอักษรเป็นตัวเลขอย่างที่เห็นครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางครับผิดถูกก็อย่าว่ากัน
นี่ไงไม่ผิดสิ
เอาไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิด
ไม่ผิด
เอาไม่ผิด
ก็ ไม่ผิด
86ก็เต็ม82ก็เต็ม
ก็บอกท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านครับ
ไม่ผิด
ไม่ผิด
ไม่ กูบอกว่า บอก795 795ยังถามกูอยู่นั่นแหละ ถามกูอยู่ได้ ถามกูอยู่นั่นแหละถามกูได้กูเขียนให้แล้วก็ยังถาม
795
จ้าไล่ไหม
ถามอยู่ได้
ไม่ต้องถามแล้วนะบอกแล้ว795
ถามแล้วก็ถามอีก กูให้สองหลักก็ยังวะ ให้สองหลักหลักแรกให้ไปแล้วนี่หลักสอง หลักสามคือล่าง
หลักสาม
หลักสอง
โจ
หลักสาม
ก็02
02ล่าง02ล่าง
เออ
02
ถือมาแล้วมาทำนะ อย่าบอกไปเอาที่อื่น ได้ยินแล้วเนาะ ได้ยินทุกอย่างแล้วนะ
แม่ปทุมมา
เขาเรียกย่าปทุมมา
ย่าปทุมมา
ถ้าเป็นองค์พ่อเรียกว่าปู่ปทุม
ปู่ปทุม
ตอนนี้มันเป็นเมืองลับแลเก่ามันเป็นเมืองนคราชเก่า เนี่ยอยู่จนเกาะกิจหมดแล้ว ให้จะ9 งวดเนาะ
19 งวด
9 งวด
9 งวด
8 9 3
8
สวยนะ
3 8
สวยนะ
7 8 9 5
สวยนะ
5 8
เลขล่างให้แล้ว
ล่างให้22 สส ปู่เสือว่าใช่หรือไม่ใช่ใส่ไว้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ปู่เขาบอกไม่ใช่ปู่เสือ
ไม่ใช่ปู่
ข้าอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ที่นี่
ท่านมีชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใด
แม่ปทุมมา แม่ปทุมมาให้ ผมถึงว่าเดินมาทำเหรียญ2 บาท
ท่านว่าอย่างไรนะ ท่านว่าอย่างไร เห็นหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นก็มาใกล้ๆ
ใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ
ให้สองหางนะ ให้สองหาง
ท่านให้สองหาง 22
ท่านชอบพูดนะ
เพราะเมื่อกี้ เหรียญ2 บาทของแอดมินนำถือมาเป็นเหรียญ2 บาท 5 9 มั่วว่าเนี่ยแอด